ถึงคิวอุ๋งอิ๋งแล้ว ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม มีการแจ้งจากหลายๆ ช่อง หลายๆ คลิป ว่าวันนี้อีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงคิวเข้าห้องอัดแล้วสำหรับเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮัก ถือว่าเป็นบทเพลงใหม่ที่แฟนคลับ FC ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะเพลงล่าสุดของอีหล่าน้อยเฮา นั่นคือเพลงผู้บ่าวคนแรก ปล่อยเมื่อครึ่งปีที่แล้วพี่น้อง 6 เดือนที่แล้ว แฟนคลับ FC หลายคนจ่มหานะครับผมเนาะ เมื่อไหร่น้องจะออกเพลงใหม่ เมื่อไหร่น้องจะออกซิงเกิลใหม่ เพลงใหม่น้องเข้าห้องอัดวันไหน ปล่อยวันไหนนะครับผมเนาะ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วพี่น้อง วันนี้เข้าห้องอัด ส่วนมื้อปล่อยเพลงนะครับผมเนาะ นี่เราก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้ง ว่าจะมีการถ่ายทำ MV วันไหน การปล่อยซิงเกิลวันไหน อันนี้ก็ต้องรอทางต้นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมเนาะ ได้ออกมาประกาศกันแล้วกันว่าจะปล่อยวันไหน น่าจะปล่อยตอน 9 โมงเช้าแน่นอนนะครับผมเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะปล่อยมื้อใด อันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันเด้อพี่น้อง ผลงานเพลงนี้นะครับผมเนาะ ทางผู้แต่งนั่นคืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ ผู้แต่งเพลงดังนะครับผมเนาะ หลายๆ เพลงที่เชื่อว่าพี่น้อง FC หล่าน้อยคุ้นหูกันเป็นอย่างดี แล้วก็ผมเชื่อว่า FC หล่าน้อยถ้าได้ติดตามคงฮู้จักอาจารย์บิ๊กเป็นอย่างดีนะครับผมเนาะ สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครูผู้สอนพี่น้องที่อีหล่าน้อยเฮาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับผมเนาะ เพราะว่าบ้านอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์กับบ้านอีหล่าน้อยเฮาห่างกันไม่ไกลพี่น้อง ไม่ถึง 10 กิโลด้วยซ้ำนะครับผมเนาะ สำหรับบ้านอีหล่าน้อยกับทางบ้านอาจารย์บิ๊ก บทเพลงนี้อีหล่าน้อยกะได้นำขึ้น check sound นะพี่น้อง บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในช่วง check sound นะครับผมเนาะ แต่วันนั้นไม่เต็มร้อย ต้องบอกว่าบ่เต็มร้อยอีหยัง ดนตรีนะครับผมเนาะ อาจจะยังไม่เต็มร้อย เสียงอีหล่าน้อยยังไม่เต็มร้อย ความมั่นใจของน้องยังไม่เต็มร้อยในวันนั้น แต่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับผมเนาะ ที่อีหล่าน้อยเข้าห้องอัด ทางอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์น่าจะมาคุมร้องเอง และเชื่อว่าอีหล่าน้อยเฮาจะมีความมั่นใจ มากยิ่งขึ้นในการร้องในการออกเสียง จังหวะทำนองน่าจะแม่นมากยิ่งขึ้น กะมาเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยไปนำกันพี่น้อง ขอให้วันนี้ งานที่ห้องอัดเข้าห้องอัด กะขอให้ผ่านฉลุยผ่านไปได้ด้วยดี ใช้เวลาในห้องอัดบ่หลายเนาะครับผม ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับผมเนาะในห้องอัด ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่น มาเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยกันพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันเนาะมื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาไม่ได้อยู่เต้ยลาเนาะครับผมเนาะเพราะต้องเดินทาง ไปพักผ่อนพี่น้องพรุ่งนี้นะครับผมเนาะต้องเข้าห้องอัดเชื่อว่าน่าจะพักผ่อนละแวกใกล้ๆห้องอัดอย่างแน่นอน จะได้เดินทางแบบสะดวกนะครับผมเนาะจะได้เดินทางแบบรวดเร็วตามนัดตามเวลา ช่วงดึกๆที่ผ่านมาทางพ่อเอกเนาะพี่น้องก็ได้ลงคลิปคือกันถ่ายรูปที่หน้าเซเว่นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งอีหลาน้อยก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ที่พักเนาะพี่น้องเพื่อจะได้พักผ่อนเก็บแรงเก็บเสียงไว้ใช้ในวัน นี้นะครับผมเนาะเข้าห้องอัดแล้วพี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักผู้ใดท่าแน่ผู้ใดท่าแน่ยกมือขึ้นพี่น้องใครรอชมและรอฟังรอเชียร์รอแชร์กันแน่พี่น้องยกมือขึ้นเนาะบ่าวอีสานก็บ่ต่างกันพี่น้องเรารอเพลงใหม่ รอซิงเกิลใหม่ของน้อง รอแบบใจจดใจจ่อบ่ต่างกันกับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะสำหรับตัวบ่าวอีสานรอแบบใจจดใจจ่อ รอดันรอเชียร์แหมพี่น้อง รอแชร์เพลงลูกสาวเพลงอีหล่าน้อยเฮา ต้องบอกว่าเป็นการรอครึ่งปีนะครับผมเนาะครึ่งปีเลยพี่น้อง6เดือน เป็นการรอที่หลายคนก็แทบรอบ่ไหวจ่มหาแล้วนะครับผมเนาะว่าเมื่อไหร่น้องจะออกซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ให้อุ๋งอิ๋งเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงใหม่น้องสักทีอันนี้ก็ใจเย็นๆกันเนาะครับผมเนาะใจเย็นๆคือจั่งน้ำลวกไก่ไปนำกันพี่น้อง <laughs> บ่ต่างกันพี่น้องความรู้สึกเนาะเราก็อยากฟังเพลงใหม่ๆของอีหล่าน้อยคือกันเนาะครับผมเนาะตั้งตารอคือจั่งพี่น้อง FC ทุกคนคือกันสำหรับบ่าวอีสานส่วนมื้อนี้เนาะครับผมเนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อ 9 นาฬิกาพี่น้องทางค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด จะปล่อยซิงเกิลใหม่ของน้องหมิวรัชดาภรณ์พี่น้องถือว่า เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของน้องหมิวกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นคือเพลงเทิงบาป เทิงคิดฮอดเป็นผลงานเดี่ยวผลงานแรกกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของทางน้องหมิวเพลงก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมานะครับผมเนาะแรงฮักพระอภัย เพลงนั้นร้อง 3 คน น้องหมิว น้องก้อย แล้วก็ทางออฟนะครับผมเนาะ ร้องกัน 3 คน แรงฮักพระอภัย ก็ถือว่าเป็นเพลงที่มีกระแสใน ตต. พอสมควรนะครับผมเนาะ หลายคนเอาไปเล่นแผ่นเสียง แล้วก็เพลงนี้นะครับผมเนาะ เทิงบาป เทิงคิดฮอด ก็มีคนเอาไปเล่นแผ่นเสียงกันเต็มแล้วนะครับผมเนาะ ในทาง ตต. ผมเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆ คน ถูกใจ FC น้องหมิวหลายๆ คน ถูกใจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆ คน ถูกใจ FC อีหล่าน้อย และผมเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะมีการนำไปคอฟเวอร์ หรือนำไปทำการแสดงบนเวทีต่างๆ บนเวทีหมอลำ รถแห่ เวทีหมอลำซิ่งอย่างแน่นอนสำหรับเพลงน้องหมิวเพลงนี้ ซึ่งก็จากปลายปากกาเนาะพี่น้อง ผู้แต่งคนเดียวกันกับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักที่อีหล่าน้อยเฮาจะเข้าห้องอัดในวันนี้ นั่นคือปลายปากกาจากอาจารย์วิก ภูมิลินทร์ ครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในการเข้าห้องอัดเนาะครับผมเนาะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นในการเข้าห้องอัดของอีหล่าน้อยเฮามื้อนี้ สำหรับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องหมิว หรือนางยักษ์ที่หลายๆ คนรู้จักล่ะพี่น้อง ที่หลายคนเอิ้น น้องหมิวปล่อยผลงานเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดเนาะครับผมเนาะ ปล่อยในช่องทางของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง พิมพ์ใน YouTube ว่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ จะเป็นช่องทางในการปล่อยผลงานเพลงของศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไปกดติดตามกันได้ จะบ่ได้พลาดเพลงใหม่ๆ ของทางค่ายเนาะครับผม ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ พี่น้อง ช่วงนี้ช่องถูกปิดกั้นอีกแล้วนะครับผมเนาะ จักเป็นเพราะอิหยัง หรืออาจจะมีผู้บ่หวังดีกับทางช่องเนาะครับผมเนาะ มากดรายงานช่องก็ได้พี่น้อง ช่องมันก็ได้ถูกปิดกั้นบ่อย คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ พี่น้อง เพื่อเปิดการมองเห็นในทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม